สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Auto Adventure นั่นเอง เย้ และในครั้งนี้ผมสิพาทุกคนไปลองผจญภัยท่ามกลางหิมะกันครับ ซึ่งเกมนี้นะครับนอกจากจะเป็นเกมการขี่สเก็ตบอร์ด แล้วก็ผจญภัยไปในแต่ละด่านของไม่ว่าจะเป็นพวกด่านหิมะหรือด่านฝนด่านกลางคืนกลางเว็นก็มีนะครับเนาะเกมนี้เท่าที่ผมเข้ามาหน้าแรกของเกมเลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบภาพก็สวยดีครับ สวยเหมือนที่คอมเมนต์ในเกมนี้เขาบอกกันเลยนะครับเนาะ ภาพสวยแล้วก็เซตเอฟเฟกต์ก็สวย เอาเป็นว่าเข้าไปเล่นเกมนี้กันเลยดีกว่า ไปกันเลย เอาละครับด่านนี้ 500 เมตร จัดไป จังหวะนี้เราทำการสไลด์ลงมาจากเนินเขาหิมะแล้วนะฮะอู้หูครั้งนี้เราจะหนีเมียโอเคคันเราเห็นสิ่งกีดขวางเราก็สามารถกระโดดข้ามได้ครับทุกคน และเพียงแค่นั้นพอเวลาเราพ้อซุมกวางนี่เราก็สามารถกระโดดข้ามได้ โดยที่บ่ต้องมันถือนะครับเนาะ ขั้นมองในเป็นในกรณีสิเนาะเราแบบจังซี่ก็ได้ครับทุกคน เอาตก โอ้โห ตาย อย่างที่บอกนะครับเนาะวางหันที่เฮาโดดมาเนี่ยคันมันมาแค่นี้เฮาฟ้าวกระโดดขึ้นสูงเลยแบบนี้ครับทุกคน เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ตอนนี้อยู่ที่เลเวล2มานี่ครับทุกคน try again นะ เอาใหม่เอาใหม่ โอเคมาจังหวะนี้พร้อมลุยยูฮูเอาละจังหวะนี้หนาวมากเลยนะฮะอากาศวันนี้เป็นวันที่มีหิมะตกแล้วก็ท้องฟ้าครึ้มนะจ๊ะ และจังหวะนี้ยูฮูโอเคกระโดดไปแล้วครับทุกคน ภาพค่อนข้างที่สวยโอ้ยกวางกวางกวางโอ้โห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 ปีนฮอดเล่าอะไรเลยวะกระโดดกระโดดอือหือโอ้โหโอ้โหเอาบอฮอดเอาบอฮอดโอ้โห หัวซักกับหม่องเลย โอ้โหว่างานนี้มันต่ำอันนั้นไหมตอนแรกผมว่าที่ขึ้นไปเอาเงินแม้แต่มันเอาบ่ได้เอาละครับ บรรยากาศตอนแลงๆนะครับนอกจากสิประมาณนี้ตอนเช้าหรือตอนแลงวะน่าจะตอนเช้าแหละครับทุกคน เอาเป็นว่าจังหวะนี้เฮาอย่าตายเด็ดขาดเฮาสามารถเอาแกะได้บ่อ้าวจังหวะนี้เฮาอย่าตายเด็ดขาดเฮาอย่าตายเด็ดขาดอย่าตายเด็ดขาดอีหยังวะโอ้โหต่ำครับต่ำทุกคน เอาไหมตาเหนียวไหมโอเค Auto Adventure ผจญภัยตามทุ่งหิมะยูฮูเขาจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ผจญภัยพร้อมครับทุกคนอ้าวอีกแล้ว <laughs> ศูนย์เอาละจังหวะนี้ โอ้โห กระโดดสองครั้งใช่ไหม เห็นภาษาอังกฤษเป็นบาดจำออย่างนี้ละมามามาซ้อมมือซ้อมมือฮิฮิสามารถเอา
นั่งกอดเขาซึมเศร้าเอาจังในใจ
อิหยังวะ อ้ายไม่รู้แหละ แต่ที่แน่ แกตายแล้ว ฉันก็นั่งกอดเข่าเฮ็ดตึบงึบอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห ตายแต่เหิงวะ เศร้าบ่ดีเลย พอตกตอนแลงก็มาพลบค่ำครับทุกคน โอเค ค่ำแล้วเหรอ จังหวะนี้แหละมันเป็นอุปสรรคในการมองเห็นของเฮา เพราะว่ามันมืดหมดเลย มีเพียงแค่เงิน นี่ละ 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 สิตายย้อนนี่ละ ผมว่า ก้อนหินแท้ๆ ผมว่าที่ผมล้มไว้ว่าหั่นนี่ โกโตด โอ้โห ทางชันเหมือนกันนะเนี่ย ยู้ เอาเงินก่อนนะฮะ แต่วันนี้ทางลาดยางงั้นเหรือ ไม่มีทางลาดยางซะหรอก ยูฮู อุ้ย ก้อนเบ้อเริ่มเลยนะฮะ อันนั้นน่ะ ชึบ เรียบร้อย เอา อย่าล้มเด้อ อย่าล้มเด้อ โอเค โอ้โห เพียงแค่นั้นพอ ฝนตกพอแม่นบ่ โอเค เรียบร้อย ไต่ขึ้นทางนี้ได้แล้ว ชึบ ไป เอา โอ้โห เกือบ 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 โอ้โห มีฟ้าร้องด้วยนะฮะ แปลกว่ะ หม่องหิมะอย่างดี ไม่ เอือ ตกเหวตาย เรียบร้อย ตกเหวตายครับทุกคน ชึบ ขอกระโดดไปหน่อยแล้วกัน ยูฮู ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ เห็นกวางน้องกวางตัวหนึ่ง โอ้ย ฉันหนีดีกว่า ไม่อยู่ละ อากาศแถวนี้มันหนาวชิบหาย โอ้โห หนาวก็ตามฉันมาสิ ถ้าอยากไปอยู่เขตภูมิอากาศแบบอุ่นก็ตามฉันมา จะพาไปเขตเส้นศูนย์สูตร เพราะที่นี่มันหนาวมากเกินแล้ว โอเค จังหวะนี้ ผจญภัยไปเลย ยูฮู ตามท้องหิมะนะฮะตอนนี้ แต่จังหวะนี้ขึ้นไป โอ้โห โอ้โห จังหวะนี้ไม่ขึ้น เล่านี่ครับทุกคน คล้ายๆ งานวัดประมาณนี้ครับ โอเค เข้ามาป่าสนเป็นที่เรียบร้อย ด่านยามมื้อคืนนี่ค่อนข้างสินั่น <laughs> ผมอยากสิบอก ด่านยามมื้อคืนนี่ข้อเสียอย่างเดียวคือเฮาแนมบ่เห็นครับทุกคน บ่ฮู้เลยว่าข้างหน้ามันมีก้อนหินหรือมีอีหยังเนาะครับเนาะ ก็คันเป็นด่านยามมื้อเช้านี่ก็สิพอว่าอยู่ครับทุกคน ตอนนี้เฮาอยู่ที่เลเวล 3 ครับ เออ ให้มันเช้าๆ จังซี่แหน่แหม มันจั่งสิเหลียวเห็น ไปละเด้อ ยูฮู ลงไป อะ จืบ ข้ามหัวกวาง หัวกวางเรนเดียร์ มันหลุดคอกมาได้นี่ ซานตาคลอสบ่ดูแลมัน สืบสไลด์ไปเลยนะฮะ โดด โดด เออ นี่ มันต้องได้อย่างนี้ โอเค ไป ไป เฮาบ่สามารถตีลังกาได้ คันเฮาตีได้ติ ผมย่านมันแบบหัวสักลงนี่วะ ชิว ไป แต่ว่านี่ผมสิบ่พยายามบ่ให้มันตายง่ายครับทุกคน ก้อนหินนี่แหละเป็นสิ่งอุปสรรคของเฮา ไป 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 โอ้โห ไม่รอดนะฮะ มันค่อนข้างสิมาแฮงโพดวะ เอาเป็นว่าไปลองเล่นอีกตาหนึ่งกันครับ มา พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ไปกันเลย มีฮอดนกพร้อม โอ้โห ภาพค่อนข้างสิสวยสมจริงอีหลีครับทุกคน แล้วก็เสียงเพลงผ่อนคลายอีหลี คันไผแบบมักเกมที่แบบผ่อนคลายก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้ครับทุกคน เกมนี้ตอบโจทย์คนที่ผ่อนคลาย คาเว้า คาเว้า <laughs> Look all for the rock ดำเนินการต่อ คาเว้าว่าหั่นนี่ โอ้โห เสียดายไปเลย เอาใหม่ครับทุกคน เอาใหม่ตานี่ ชึบ ชึบ ไปกันเลย Auto Adventure ผจญภัยตามทุ่งหิมะ ยูฮู แต่ว่าต้นคริสต์มาสต้นสนมันคือเป็นสามเหลี่ยม บ่คองบ่คือได้วะ โอเค เอาเงินก่อนนะฮะ เงินนี่อยากรู้กับมันเอาไปหยังวะ ไหลออกไปแล้ว โอ้ ไปเร็วหลายคือตาลายแท้บาดนี่ จังหวะนี้ โอ้ ไป ไป ไปดิ ไปดิ ไป โอ้โห คันแม่นเฮาบ่ถืกลาวว่าหั่นนี่ ที่เฮาตกเหวไปเตอะ เฮาตกเหวไปแต่โดดเลยเบิ่งทรงแล้ว ชึบ เอาลาไปก่อนนะฮะ ผู้ใดมาจัดงานวัดแถวนี้เนาะ เนาะ หนาวก็หนาว บ่พากันอยู่เฮือนเลย ไป ต้องสังเกตก้อนหินดีๆ ครับทุกคน เกมนี้เนาะครับเนาะ ผมว่ามันอาจจะบ่มีเส้นชัยครับทุกคน มันอาจจะเป็นแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ เป็นการผจญภัยไปตามสถานที่ต่างๆ โอเคนะฮะ โอ้โห ทางลาด ทางลาดลงเลยอะ โดดความกลางไป ยูฮู ชวบ เอาเหล็กจูดครับทุกคน ที่สำคัญเลย เวลาเฮาไปไสมาไส มันก็สิดูดเงินทั้งเบิด อื้อหือ ได้ อ้าว อย่างน้อยล้มก็ได้เงินนะจ๊ะ โอ้โห ตาย โอเค ตานี้ลองมือใหม่ จังหวะนี้ผมสิบ่ตายเด็ดขาด บอก 10 รอบเลยนะครับว่าบ่ตาย เอาไปมากก็ตายเก่า อุ้ย เกือบ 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 โอ้โห นี่ล่ะด่านมืดๆ นี่ล่ะมันเหลียวเห็นยากวะ ไป สไลด์ไปก่อนนะฮะ สูงบักคักครับทุกคน ในกรณีจั่งซี้ เฮาสามารถตีลังกาได้พร้อม แบบนี้ไง โอ้โห อย่าเพิ่งไปตีตอนนี้ ตายแล้วไม่ว่า โอเค ด่านนี้ค่อยเห็นหุงหน่อย เห็นหุง ภาษาอีสานแปลว่า มองเห็นนะจ๊ะ โอเค ไหลลงไปก่อนนะฮะ โอ้โห บรรยากาศตอนยามมื้อแลงนี่เป็นค่อนข้างสิแบบสวยงามอีหลีครับทุกคน อันนี้งานวัดเนาะครับเนาะ มีคนจัดงานวัดแล้วบ่ทันได้เก็บเมี้ยนเรียบร้อย มันก็ยังคงเห็นแบบเชือก แล้วก็สามเหลี่ยมหลากสีประมาณนี้ครับทุกคน มีกวางพร้อม ไหลลงไป โอ้โห มาถึงซากปรักหักพังแล้วครับทุกคน อันนี้น่าจะเป็นซากโบราณสถานนะครับเนาะ สังเกตก้อนหินดีๆ ก้อนหินนี่คือสิ่งสำคัญครับ ที่เฮาสิต้องแบบฝ่าฟันมันไปให้ได้ เฮาสามารถกระโดดได้พร้อมบ่วะ เออ แม่นๆ ยูฮู เอ้ย เอ้ย เหวบ่วะ เหวบ่ เฮ้ย นึกว่าเหวครับทุกคน โอ้โห ใจหายใจคว่ำหมดแล้ว โอ้ไม่ เออ นั่งกอดเข่า ตาย โอ้โห ถือซะว่าเล่นไปว่าท่านว่าได้พอได้ตายตลอด แต่ว่าในกรณีจั่งซี้นะครับเนาะ มันก็สิแบบสามารถเปลี่ยนด่านได้พร้อม สมมุติว่ามันมีด่านหนึ่งบ่ เฮาเล่นไปปุ๊บ สมมุติว่าเฮาได้สองดาวในเลเวลนั้นเนาะครับเนาะ คันเฮาครบสามดาวมันก็สิไปเลเวลอื่นเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่าเฮามาลองเล่นอีกตาหนึ่งครับทุกคน ด่านนี้ก็สิเป็นด่านที่แบบฝนตกรินๆ แล้วก็มีสายรุ้งนั่นไต่ด้วย โอเค ดูก่อนนะครับว่าเราถึงเลเวลไหนแล้ว เฮาฮอดเลเวล 4 ครับทุกคน คันเฮาเฮ็ดดาวไปอันได้ทั้งหมดครบสามดาวได้เลเวล 4 เฮาก็สิไปต่อไปในเลเวล 5 ครับทุกคน ก่อนที่เฮาสิไปเอาแบบจริงๆ จังๆ นะครับเนาะ เฮาไปลองเล่นทดสอบกันก่อนดีกว่าว่ามันสิเป็นจั่งใด โดยไปเลื่อนหน้าจอไปฝั่งนี้นะครับเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแนวการลองเบิ่งซื่อนะครับเนาะ บ่มีเงินบ่มีหยัง มันเป็นแบบด่านทดลองให้เฮาเล่นเบิ่งซื่อครับทุกคน โอเค สไลด์ไปเลยนะฮะ ยูฮู และจังหวะนี้ไถลแบบไม่ห่วงใยใยดีกับสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดถลอกไปแล้ว นี่ละ นี่ละสิ่งสำคัญ กระโดดไปก่อน บ้านนี้มีคนอยู่บ่วะ อยากรู้ อันนี้เป็นด่านทดลองครับทุกคน เอา <laughs> ตาย ตายก็เกิดใหม่ได้คือกัน คือเก่า มันเป็นด่านทดลองซื่อครับ โอเค ไหลไปนะฮะ ปล่อยให้มันไหลตามไปตามกระแสน้ำไปเลยนะฮะ กระแสน้ำหรือกระแสหิมะ โอเค งานวัดอีกแล้ว นี่ล่ะ คันเฮาเล่นด่านทดลองนี่ พอเฮาไปเล่นอีหลีอีหลีนี่ มันสิแบบ สิฮู้จุดพิกัดว่ามันแบบสิไปจั่งใดเนาะครับเนาะ อย่างเช่นอุปสรรคอยู่หม่องใดมุมใดจั่งซี้ เฮาก็สิรู้เลยว่าเฮาสิต้องเฮ็ดจั่งใดกับมันจั่งซี้ ชึบ นี่ไง อุปสรรคของเรา ก้อนหิน ก้อนหินจอมวายร้าย โอ้ กระโดดไป กระโดดไป เออ แบบนี้แหละ แล้วต่อจากนั้นก็โหนสลิง โอ้โห ไม่ข้าม โอ้โห น้ำแข็งอันนี้มันเร็วอะ มันเพิ่มความเร็วเลยครับทุกคน โอเค ค่ำแล้วนะฮะ จะค่ำแล้วนะ เล่นสเก็ตบอร์ดดีๆ แล้วกัน อ้าว พูดจะว่าทันขาดคำ อีตาเวนบอกว่าทันขาดคำว่านี่ โอเค ล้มใหม่ได้ก็ลุกใหม่ได้เหมือนกัน แล้วต่อจากนี้ก็เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ล้มเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือก็ลุกได้เหมือนเดิม สไลด์ไป ยูฮู ป่าช้าบ่นี่ ป่าช้าเก่ามันบ่นี่ บ่แม่นครับทุกคน บ่แม่นป่าช้าครับ โอเค ไหลลงไปแล้วนะฮะ ต้นสนนี่ค่อนข้างที่สูงครับทุกคน แล้วตีลังกาเป็นหนึ่งสเต็ปนี่แหละครับ จังหวะนี้นะครับ ผมชอบอีหลี ผมมักเลยจังหวะนี้ เอา ตกไตแล้ว โอเค ค่ำแล้วครับทุกคน นี่แหละครับ เกมนี้มันก็สิให้เฮาเล่นไหลไปตามระยะทางไปเรื่อยๆ เพลินๆ นะครับเนาะ ก็ถือซะว่าม่วนอยู่ครับ โอเค ลุก ชวบไหลไป ไหลไปตามหิมะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมการเอาชีวิตรอดผจญภัยนะครับเนาะ ประมาณนี้ โอ้โห เพลงนี้ค่อนข้างที่แบบสบายหูครับ ป๊าด โนนโคตรสูงอ่ะ ชวบ ขอตีลังกาไปหนึ่งสเต็ป เอื้อ ตาย คันไผสามารถเก็บเงินได้หลายแล้วนะครับเนาะ เฮาก็สามารถไปอัปเกรดไอเทมต่างๆ ของเฮาได้ครับ บ่ว่าจะเป็นเรือแม่เหล็กดูด แล้วก็อีหยังว่าเขาเอิ้นว่า However Timer อันนี้ผมก็บ่รู้คือกันครับทุกคน เพียงแต่ว่าคันเฮาอยากให้มันมีระยะเวลาในการอยู่โดนๆ นะครับ แล้วเฮาก็สามารถไปอัปเดตได้โดยกดมาหม่อง Workshop นะครับเนาะ เป็นการซื้อไอเทมของเฮา อันนี้เป็นแม่เหล็กดูดนะครับเนาะ คันเฮาซื้อในราคา 250 บาท เฮาก็สิสามารถเพิ่มระยะเวลาโดนๆ ได้ครับทุกคน เอาเป็นว่าเฮาลองไปเล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายก่อนที่สิจากกันไปเลยครับทุกคน ไปกันเลย ไปเลย หนีเมียก่อน ไม่อยู่กับเมียแล้ว เมียมาใช้เรา โอ้โห ไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้หนุ่มน้อยของเราหนีเมีย ซึ่งเป็นเมียหลวงนะฮะ ไปอยู่กับเมียน้อย ไปแล้วครับ ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว เมียมันใช้ตลอดเวลา อาชู กระโดดข้าม เตะหัวแพะ หัวแกะ หัวกวาง เออ เอาไปหมดละมึง โอเค ตอนนี้ก็น่าสิเช้าแล้วครับ เป็นเวลาประมาณตี 5 ครึ่งครับทุกคน กระโดดข้าม จู้ อื้อหือ เตะดากแพะ เออ เตะดากกวางไปพร้อม โอ้โห ผิดอย่างเดียว ด่านนี้มันค่อนข้างสิมืดครับ เราต้องสังเกต โอ้โห ถึงจะไม่มืดแต่ก็มีฟ้าผ่าเพราะให้เรามองเห็นทาง แล้วก็มีแสงจันทร์พร้อม ไปกระโดดข้าม ไปเทิงฮั้วนี่ก่อนครับทุกคน ฮั้วงานวัดเนาะครับเนาะ แล้วเก็บเงินพร้อม ไม่ โอ้ย โอ้ย เกือบ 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 ขอตีลังกาไปหนึ่งสเต็ป ฟิว เสียงเพลงค่อนข้างสิ โอ้โห กวางเนี่ย นั่งสไลด์เลยวะ บ่เหลือต้นดากบ่ บ่เหลือต้นตูด ตูดถลอกเบิด ไม่ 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 เอื้อ เรียบร้อย เอาอีกตาหนึ่งครับทุกคน โอ้โห ฮอดเลเวล 4 แล้วไปเลเวล 5 โอเค ก่อนที่สิจบกันไปในครั้งนี้ เฮาไปเลเวล 5 เลยนะครับเนาะ ไป โอเค มา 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 อะชือ อะชือ RIP บ่เนี่ย ตายสามรอบ หรือหยัง ป๊าด ค่อนข้างสิแบบ คันแม่นชีวิตจริงเนาะ ภาพบรรยากาศด้านหลังเฮานี่มันน่าสิแบบสำบายดีวะ แล้วก็เย็นหนาวพร้อม มี เกือบแม่นตำก้อนหินว่าหั่นนี่ จังหวะนี้ ไป ไป เออ เอ้ย เอ้ย โอ้ โย โย ว่างหั้นกระโดดแล้วเด้ มันคือบ่ติดกับอันนั้นวะ ได้เอามาอีกตาหนึ่งพอครับทุกคน อีกตาหนึ่ง <laughs> มันคลับคล้ายคลับคลาหม่องนี้วะ ไหนดูใหม่ ดูใหม่ ในกรณีที่มันเป็นหุบเหวลึก เราสามารถกระโดดให้มันขึ้นไปเทิงเชือกนั้นได้ครับทุกคน แต่ว่าบางหั้นผมกระโดดแล้วมันคือบ่ขึ้นวะ ดูก่อนนะฮะ ดูก่อน โอ้ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกม Auto Adventure ในครั้งนี้นะครับเนาะ ก็ถือซะว่าตัวเกมภาพออกแบบมาสวยดีครับทุกคน แล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์น่ารักน่ารักสบายหูนะครับเนาะ เกมนี้โดยรวมแล้วเป็นเกมเล่นเพลินๆนะครับเนาะ ไปได้ตามระยะทางไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ บ่มีเส้นชัยประมาณนี้นะครับเนาะ เพียงแค่นั้นบ่พอ มันยังมีด่านทดลองให้เราได้ลองเล่นก่อนนะครับเนาะ ก่อนที่สิไปแบบด่านอีหลีนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ถือซะว่าโดยรวมทั้งหมดแล้วผ่อนคลายดีครับ คันไผเป็นคนที่มักแบบผ่อนคลายก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับเนาะ Auto Adventure นะครับเนาะ คันไผมักคลิปนี้นะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมและเกม Auto Adventure นักผจญภัยท่ามกลางหิมะ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย